เศษคูณเศษ เรื่องใหม่เนาะอีก5ข้อสุดท้ายที่ยังไม่เคยสอนเลยตั้งแต่ข้อ16ถึงข้อ20เนาะซึ่งเพื่อนของเราก็เรียนไปแล้วนะครับแล้วเราก็มาตามเพื่อนนะครับข้อ16ตัวอย่าง การหาร นะครับ ทศนิยม 0.25 หาร 0.5 แบบนี้วิธีการนะครับที่จะให้นักเรียนจำและนำไปใช้ก็คือการเลื่อนจุด นะครับการเลื่อนจุดเลื่อนตำแหน่งนะครับข้างหน้า 0.25 เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง2ตำแหน่ง2ด้วยนะครับข้างหลัง 0.5 เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง1ตำแหน่งนะครับเราจะทำยังไงให้เราหารแล้วมันง่ายขึ้นก็คือการเลื่อนจุด
ไม่มานะคะ
นะครับหนึ่ง เลยเลื่อนจุด นะครับเลื่อนจุดเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนจุดเลื่อนตำแหน่ง นะครับ
ต่อมา
2หารยาวปกตินะครับหารยาวทบทวนไปแล้วจำได้ไหมไอ้ก่อนหน้านี้เหมือนเราหารปกติเลยเพราะฉะนั้นวิธีการเลื่อนเรามาดูซิว่าเราจะเลื่อนยังไงถ้ากลัวลืมก็เขียนเอาไว้ เขียนวิธีเอาไว้ว่าเราต้องเลื่อนยังไง ข้างหน้าเราจะเลื่อน1ตำแหน่งข้างหลังเราก็ต้องเลื่อน1ตำแหน่งข้างหน้าเลื่อน2ข้างหลังเลื่อน1ได้ไหม คิดว่าได้ไหม ไม่ได้ ต้องเลื่อนเท่ากันข้างหน้าเลื่อน1หลังก็ต้องเลื่อน1สมมุติว่าเราจะเลื่อน 0.25 เลื่อนไปเนี่ยเอาจุดเนี่ยเดินทางไปเดินทางไปเดินทางไปอยู่ตรงนี้ จาก 0.25 มันกลายเป็นอะไร กลายเป็นอะไรจุดอะไรแล้ว เขียนใหม่ได้ ได้ ถูกต้อง 2.5 ได้ 2.5 ถูกต้องตอบดังๆนะครับเพื่อช่วยกันตอบด้วยนะครับงงไหมตรงนี้ เนี่ยจุดตอนแรกจุดมันอยู่หน้า2ใช่ไหมมันเดินทาง เดิน ไปอยู่ตรงกลางระหว่างท้าย2กับ5กลายเป็น 2.5 ที่เราเคยจำได้ แสดงว่าข้างหน้าเราเลื่อนไปแล้ว1ข้างหลังเราก็ต้องเลื่อนเท่าไหร่1เหมือนกันเอาจุดเดินทางมา จุดอยู่ตรงนี้กลายเป็นอะไร หรืออะไรแล้ว เขียนใหม่ได้ ได้อะไรแล้ว เนี่ยจุดมันไปแล้วมันก็หายไปแล้วอันนี้ก็หายไปแล้ว เนี่ยกลายเป็นอะไรแล้ว5งงไหมครับ ใครงงบ้าง งงไหม สรุปอีกหนึ่งครั้งเวลาจะเลื่อนจุดข้างหน้าเราเลื่อน1ข้างหลังเราก็ต้องเลื่อน1เช่นเดียวกันแล้วเขียนใหม่ให้ได้ จาก 0.25 เลื่อนไปแล้วกลายเป็น 2.5 จาก 0.5 เลื่อนไปแล้วกลายเป็น 5 หลังจากนั้นก็ไปหารกันปกติเลยตั้งหาร ตั้งหารยาว0ไม่ใช่0สิ 2.5 หารกับ 5 5 อยู่ด้านนอก วิธีการหาทฤษฎีของ ใส่อะไรรอใส่อะไรรอจุดตรงกันไหม ตรงกันต้องตรงกันใส่จุดรออะไรข้างบนต้องตรงกันการลืมการพลาดการทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะลืมนะครับถ้าเรายังสับสนเราก็ขีดเอาไว้ขีดช่องนะครับ 5คูณอะไรได้2ถูกไหมครับไม่มีใช้5 0ถูกต้อง5 0ได้
ไม่มานะ
0 ทำไงต่อครับลบ2ลบ0เหลือ2ถูกไหมครับต่อทำได้ดึง5ชัก5ลงมา ดูให้หมดนะยิมดูให้หมดตอนนี้เราต้องดูให้หมดดู5อย่างเดียวไม่ได้แล้วนะ ข้างหน้ามันยังมี2อยู่เองชอบตัดข้างหน้าทิ้งแล้วก็ไปหาที่ข้างหลังมันเลยทำให้เราหาผิด เราจะตัดข้างหน้าทิ้งได้กรณีมันเป็นเลข0อันนี้เป็น2ก็ต้องหา25นะครับจำได้ไหมนี่ข้อที่ตัวเองทำผิดบ่อยๆได้ไหม ต่อไปหาต่อ5คูณอะไรได้25 5 5ใส่เลขแบบนี้ครับ5 5 25ลบเหลือ0ตอบ 0.5 ง่ายขึ้นไหม ถ้าเราไม่เลื่อนนะเราต้องไปหาที่เป็นสับสนใหญ่ นะครับ เนาะประมาณนี้เดี๋ยวให้ลองทดสอบ ดูตามตัวอย่างที่ครูสอนไป 0.28 หาร 0.2 ลองเลื่อนจุดดู จากน้อยไปมากเหมือนเดิมนะครับจากน้อยไปมาก ได้แล้วนะ ธรรมดา